สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะมาตอบคำถามทุกท่านนะคะ ที่มีคนถามขวัญใจ Style มาเยอะมากๆ ในเรื่องของเรื่องของการร่วงหล่นของอะโวคาโดนะคะ ว่ามันปกติหรือไม่ปกติ แล้วก็มีสาเหตุไหนบ้างที่เป็นสาเหตุในการร่วงหล่นของผลอะโวคาโดหลังจากติดผลออกดอกนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามขวัญใจ Style ไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมารู้ว่าสาเหตุแต่ละสาเหตุมีอะไรบ้าง ปัจจัยแรกๆนะคะ ในการร่วงหล่นของอะโวคาโด เมื่อเราดูแลรักษาอะโวคาโดดีแล้วนะคะ เราจะพบว่าเปอร์เซ็นต์การร่วงหล่นของมันเนี่ยน้อยมากๆนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ จริงๆการติดดอกออกผลในพันธุ์ปีเตอร์สันเนี่ยจะออกไปเป็นพวงนะคะ เดี๋ยวขวัญใจ Style พาดูอันแรกๆก่อนนะคะ สังเกตนี่นะคะ ติดเป็นพวงนะคะ แล้วก็หนึ่งก้านช่อดอกนะคะ มีติดหลายลูกด้วยกันนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ มันจะเกิดการคัดเลือกตามธรรมชาตินะ ก็คือมันอาจจะคัดเลือกให้เหลือ หนึ่งผลหรือสองผลในกิ่งนะคะ แบบนี้นะคะ จะถือว่าเป็นการร่วงหล่นแบบธรรมชาติเลย เพราะว่ามันมีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะโดนฝน โดน อ่า โดนฝน โดนโรค โดนแมลงนะคะ ลูกที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ลูกที่แข็งแรงที่สุด มักจะเหลือไว้บนกิ่งเสมอนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ ถ้าในกิ่งนะคะ ทุกกิ่งเลยที่ ที่เป็นช่อดอกนะคะ มีผลติดอยู่แล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งลูกแบบนี้นะคะ หนึ่งลูกแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามันร่วงหล่นไปนะคะ ถือว่าเป็นปกตินะคะ แบบนี้นะคะ ทุกกิ่งที่เป็นช่อดอกจะมีอยู่หนึ่งลูก ซึ่งขวัญใจ Style ไม่แนะนำให้เหลือไว้หลายๆลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเหลือไว้หลายๆลูกเองเนี่ย มันจะทำให้ไปแย่งอาหารกันนะคะ ก็เห็นแล้วนะคะ ปัจจัยแรกในเรื่องของการร่วงหล่นของผลก็คือเรื่องของการคัดเลือกตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะมีฝนมีฟ้าหรือลมพายุต้น อ่า ลูกไหนที่อ่อนหรือลูกไหนที่ไม่แข็งแรงมันก็จะร่วงหล่นไปตามธรรมชาตินะคะ วิธีการดูก็คือดูที่กิ่งต่างๆว่ามีติดผลทุกกิ่งไหม ทุกช่อดอกไหมนะคะ ถ้ามีก็แสดงว่าต้นนั้นร่วงหล่นตามปกตินะคะ เดี๋ยวขวัญใจ Style พาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ร่วงหล่นผิดปกตินะคะ เดี๋ยวตามไปดูต้นนี้นะคะ ขวัญใจ Style เมื่อมาสังเกตแล้วในช่วงที่มันออกดอกนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยโดยที่ไม่เหลือใบเลยนะคะ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปภาพให้ดูนะคะ มีแต่ช่อดอกทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ไม่มีใบนะคะ เมื่อหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่มันติดผล สังเกตว่าติดผลดกมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ แต่ปรากฏว่าช่วงนี้ร่วงหล่นไปนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันกรณีนี้นะคะ สังเกต ที่ขวัญใจ Style บอกนะคะว่า ต้นนี้แทบจะไม่มีใบเหลือเลยนะคะ ปรากฏว่ามันร่วงหล่นเยอะมาก แล้วเป็นยังไง มีใบอ่อนออกมาเห็นสังเกตไหมคะ จริงๆพวกนี้คือก้านช่อดอกทั้งนั้นนะคะ เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จะมีเพียง ไม่กี่ช่อที่ยังเหลืออยู่กลายเป็นใบซะส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นที่ดีที่สุดนะคะ ในการดูแลรักษาอะโวคาโดนะคะ ช่วงก่อนออกดอกนี่ก็คือดูแลใบให้แข็งแรงนะคะ ดูแลยอดให้สวยนะคะ ถึงจะออกดอกดกมากทั้งต้นนะคะ ปักมันก็จะทำให้ไม่ดกได้นะคะ ดังนั้นสาเหตุนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รู้ว่ามันร่วงหล่นนะคะ มันกลายเป็น ตาใบแทนซะงั้นนะคะ การร่วงหล่นประเภทที่สามนะคะ คือการร่วงหล่นที่เกิดจาก เรื่องของโรคและก็แมลงนะคะ ในช่อนี้นะคะ สังเกตว่าติดผลดีมาก แต่ปรากฏว่ามีบางส่วนนะคะ ติดแอนแทรคโนสนะคะ พวกนี้เกิดจากการที่เราไม่ดูแลปฏิบัติดูแลรักษาต้นให้เป็นโรคนะคะ สังเกตใบก็ร่วงเห็นไหมนะคะ พวกนี้นะคะ ปลายกิ่งก็เหี่ยวนะคะ พวกนี้นะคะอาจจะเป็นโรคแอนแทรคโนสรากเน่าโคนเน่าได้ ดังนั้นโรคแล้วก็แมลงมีผลนะคะ ในเรื่องของแมลงนะคะ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยต่างๆ ไม่ว่าเพลี้ยอ่อนหรือจะเป็นพวกหนอนนะคะ เข้ามาเจาะกินนะคะ ตัวผลอะโวคาโดทำให้ร่วงหล่นไปนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ให้ทำยังไงนะคะ ก็ต้องฉีดยานะคะ ฉีดยาช่วงไหนก็คือฉีดยาช่วงผลอะโวคาโด มีขนาดเท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะคะ ฉีดยาไซเปอร์เมทรินคาเบนดาซิมนะคะ ถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมไปดูที่คลิปการดูแลป้องกันดูแลรักษาซึ่งละเอียดมากๆ ขวัญใจ Style เคยทำไว้นะคะ การร่วงหล่น แบบที่สี่นะคะ คือการร่วงหล่นที่เกิดจากสภาพอากาศนะคะ ขวัญใจ Style จะบอกได้เลยว่าสภาพอากาศที่เหมาะสมในการออกดอกของอะโวคาโดนะคะ ก็คือต้องมีอากาศหนาวมากระทบจะทำให้ช่อดอกเนี่ยออกดอกนะคะ แต่ถ้ากรณีอีกกรณีหนึ่งเมื่อมีฝนตกนะคะ เช่นช่วงนี้นะคะ มีฝนตกมีพายุฝนมี ฝนตกขึ้นมานะคะ มันจะทำให้กลายเป็น นี่นะคะ ใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนนี่แหละนี่จะทำให้ตัวของช่อดอกนี้ร่วงหล่นลงไปนะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดกรณีสภาพอากาศซึ่งเป็นอะไรที่เราเนี่ย บังคับไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดการร่วงหล่นของช่อดอกตั้งแต่ช่อช่อดอกเล็กๆ จนถึงลักษณะของลูกก็ร่วงหล่นไปด้วยนะคะ ดังนั้นตัวนี้เราควบคุมไม่ได้นะคะ เกิดจากสภาพอากาศนั่นเองนะคะ การร่วงหล่นปัจจัยต่อไปนะคะ เกิดจากต้นนั้นเป็นโรคนะคะ ก็คือต้นนั้นเนี่ยสังเกตนะคะ บริเวณปลายยอดเนี่ยนะคะ บริเวณปลายยอดจะแห้งนะคะ แห้งไปเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะของใบสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะร่วงหล่นนะคะ เป็นใบจุดน้ำตาลตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณยอดเหี่ยวแบบนี้ ให้คิดได้เลยว่าใกล้จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะ วิธีป้องกันดูแลรักษาก็คือราดด้วยไตรโคเดอร์มานะคะหนึ่งบัวรดน้ำนะคะ หรือราดด้วยเมทาแล็กซิลนะคะ ที่ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ขวัญใจ Style แนะนำให้ราดทุกสี่เดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะ ดูไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าต้นเป็นรากเน่าโคนเน่าแล้วเนี่ย มันจะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงหล่นไม่ว่าจะใบหรือจะเป็นผลก็ตามนะคะ ดังนั้นโรคนี้เป็นโรคที่สำคัญมากๆต้องระวังนะคะ ก็ขวัญใจ Style ขอสรุปง่ายๆเลยนะคะ ปัจจัยที่มีต่อการร่วงหล่นของผลนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือร่วงหล่นตามธรรมชาตินะคะ อันที่สองก็คือมีโรคแล้วก็แมลงนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันที่สามคือสภาพอากาศนะคะ อันที่สี่คือการปฏิบัติดูแลรักษานะคะ การให้น้ำก็สำคัญนะคะ ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อันที่ห้านะคะ คือเรื่องของพันธุ์ด้วยนะคะ พันธุ์นั้นๆดกหรือไม่ดกนะคะ ดังนั้นขวัญใจ Style นะคะเนี่ยเรื่องของพันธุ์พันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่ดกมากๆนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ มันก็จะได้ผลดกนะคะ เหมาะที่จะเลือกนะคะ ดังนั้นการคัดเลือกพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญมากๆในการที่เราจะปลูกอะโวคาโดนะคะ เรื่องของพันธุ์ก็อย่าลืมไปดูที่เรื่องคลิปในเรื่องของพันธุ์ เรื่องของโรคแมลงก็ไปดูคลิปเรื่องโรคแมลงนะคะ เรื่องของปุ๋ยก็ไปดูเรื่องของปุ๋ยนะคะน่าดูต้นข้างหน้านะคะ เยอะขนาดนี้นะคะ เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเราจะได้เงินเท่าไหร่นะนะคะอะโวคาโดนะคะ เป็นพืชที่ดูแลไม่ยากนะคะ แต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ในช่วงนี้อะโวคาโดเนี่ยกำลังติดผลเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวขวัญใจ Style จะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะขวัญใจ Style ก็จะพาทุกท่านไปดูเรื่องต่างๆ เรื่องของการร่วงหล่นของผลแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style นะคะ แล้วก็จะมาดูว่าเราจะรวยไปด้วยกันนะคะ กับอะโวคาโดได้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย